ขนมปังร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ทางบริษัทเราต้องการขนมปัง 500 ชิ้น ส่งภายในอาทิตย์นี้ครับ
500 ชิ้นเลยเหรอคะ ฉันจะจัดการให้ค่ะ ทำไงดีนะ ออเดอร์ใหญ่ขนาดนี้ ถ้าไม่รับไว้ ร้านเราคงไม่มีโอกาสแบบนี้แล้ว
พี่เมย์ไม่ต้องกังวลนะครับ เราน่าจะหาทางออกได้ แต่ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการเงินเท่าไหร่
แย่แล้ว ถ้าไม่มีเงินซื้อวัตถุดิบ จะทำไม่ทันแน่
วัตถุดิบของเราน่าจะไม่พอด้วย
นั่นน่ะสิ จะทำไงกันดี
สวัสดีครับ ดูเหมือนจะมีปัญหาเงินทุนใช่ไหม เรื่องนี้ใช้เงินทุนระยะสั้นช่วยได้
เงินทุนระยะสั้นคืออะไรเหรอคะ
คือการจัดหาเงินทุนที่มีกำหนดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยภายในเวลา 1 ปี โดยเงินทุนระยะสั้นมีต้นทุนต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งเงินทุนระยะปานกลาง และเงินทุนระยะยาว ดังนั้น กิจการควรจัดหาเงินทุนระยะสั้น เพื่อนำไปลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียน
แล้วมันมีประเภทไหนที่พอจะช่วยเมย์ได้บ้างคะ
ได้ครับ ผมจะบอกแต่ละประเภทให้คุณทราบ และเข้าใจง่าย ๆ ครับ ภาพนี้แสดงถึง สินเชื่อทางการค้า ซึ่งเป็นสินเชื่อที่เกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจ โดยผู้ขายหรือเจ้าหนี้การค้า ให้ความเชื่อมั่นในศักยภาพทางการเงินของผู้ซื้อ หรือลูกหนี้การค้า ผู้ซื้อสามารถรับสินค้าไปก่อน และชำระเงินภายหลังตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ประโยชน์ของสินเชื่อทางการค้า 1. ความสะดวกและความยืดหยุ่น 2. ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยผู้ซื้อไม่ต้องทำสัญญากู้ยืม หรือมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เหมือนกู้ยืมโดยทั่วไป 3. ความสะดวกต่อกิจการที่เพิ่งเปิดดำเนินงานใหม่ หรือธุรกิจขนาดเล็ก
อืม มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วครับคุณเมย์ ต่อมาภาพนี้แสดงถึงตราสารพาณิชย์ ซึ่งเป็นการจัดหาเงินทุนระยะสั้นของกิจการ โดยตราสารพาณิชย์มีลักษณะเป็นตัวเงินที่มีระยะเวลาสั้น เช่น 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี ออกจำหน่ายโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และกิจการที่ออกตราสารนี้ต้องมีฐานะทางการเงินมั่นคง โดยมีเพียงบริษัทเงินทุนเท่านั้น ที่สามารถออกตั๋วสัญญาใช้เงินในลักษณะนี้ได้ ภาพนี้แสดงให้เห็นแนวคิดของเงินกู้ระยะสั้นที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยสื่อถึงกระบวนการอนุมัติเงินกู้ เพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจ ภาพมีลักษณะเป็นสำนักงานธุรกิจสมัยใหม่ แสดงการอนุมัติสินเชื่อผ่านคอมพิวเตอร์ และการนำเงินไปใช้ในด้านต่างๆ เช่น การซื้อวัตถุดิบ การดำเนินงาน และค่าใช้จ่ายในกิจการ ซึ่งสะท้อนถึงลักษณะของเงินกู้ที่มีอายุการชำระคืนไม่เกิน 1 ปี และนิยมใช้ในการค้าขาย ภาพนี้แสดงให้เห็นตัวอย่างของเงินกู้ระยะสั้นที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยด้านซ้ายเป็นการกู้ยืมโดยใช้บัญชีลูกหนี้การค้าเป็นหลักประกัน ส่วนด้านขวาเป็นการกู้โดยใช้สินค้าคงเหลือเป็นหลักประกัน ซึ่งทั้งสองแบบเป็นการจัดหาเงินทุนหมุนเวียนของกิจการ และมีระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 1 ปี
ถ้างั้นเมย์เรียกขอสินเชื่อทางการค้าจากเจ้าหนี้วัตถุดิบก่อน พอส่งขนมแล้วได้เงินก็ค่อยนำมาจ่ายคืน แบบนี้เหมาะกับร้านเราที่เป็นธุรกิจเล็ก
ดีเลยครับ แบบนี้ร้านคุณเมย์ก็จะมีวัตถุดิบในการทำขนมปังพอดี
ๆ นี่ค่ะ ขนมปัง 500 ชิ้น ขอบคุณสำหรับออเดอร์ในครั้งนี้นะคะ
ยินดีครับคุณเมย์
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
จำไว้นะครับ เงินทุนระยะสั้นเป็นตัวช่วยสำคัญ ถ้าเลือกวิธีให้เหมาะสม จะทำให้กิจการไม่พลาดโอกาส และยังบริหารเงินได้ดี